ดูผืนนี้ค่ะคุณขาโอ้เห็นละใจละลายนะคะ เห็นละใจสั่นค่ะ เป็นซิ่นเกี๊ยะค่ะจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ ผ้าแบบนี้เรียกผ้าทำมือค่ะ เป็นผ้าจกมือ การจกก็คือเป็นอาการของการปักค่ะ ได้ทีละสีทีละเส้นลงบนผ้า โดยการใช้ความจำล้วนๆไม่มีตัวช่วยใดๆค่ะ บริเวณที่เห็นอยู่นี้ใช้เวลา 1 เดือนค่ะ คือตัวซิ่นนะคะ ผ้าสุโขทัยเป็นผ้า3ชิ้นต่อ อันนี้เป็นบริเวณเชิงลายน้ำอ่างนะคะ 3ชิ้นคือหัวซิ่น ตัวซิ่นและเชิงนำมาต่อกันเพราะเป็นผ้าประณีตนะคะ ไม่แค่นั้นนะคะ หัวซิ่นผืนนี้นะคะ จะมีการต่อแบบดูแอลมดแดงนะคะ เป็นการด้นมือนะคะ มองแล้วสวยทุกมุม เนื่องจากทอยากกว่าผ้าทอมือ เรียกว่าผ้าทำมือ ด้านในดูค่ะ ถ้าไม่เก๋าจริงเก็บรายละเอียดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ซิ่นตีนจกสุโขทัยค่ะ อัตลักษณ์คือความยุ่งค่ะ แต่ว่าคนทอผืนนี้ประณีตมากๆนะคะ ทำให้เกิดงานที่สวยงาม สีดำแต่สดใสค่ะ สีแบบนี้ใส่ได้หลายงานนะคะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้ค่ะ งานดี 20 ปียังสวยเหมือนเดิมราคาคุ้มค่าค่ะ 7,000 บาทนะคะ กดสามเหลี่ยมค่ะ มีหมายเลขโทรศัพท์สอบถามได้ค่ะ